ครับผมวันนี้ก็มาบอกบุญกันนะครับ <laughs> ก็รายงานสถานการณ์ในเรื่องที่จะก่อก่อรอบข้างของร้านตัดผมที่จะทำให้ชาวเขาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็จะถ้าว่าจะบอกนะก็คือ เราและทีมงานก็ได้ทำเป็นงานฝีมือขึ้นมานะครับทำงานฝีมือเพื่อที่จะหารายได้นะครับ จ้างช่างก่อ รอบร้านตัดผมนะครับ ผมก็เป็นงานฝีมือที่ทีมงานช่วยกันทำขึ้นมานี่นะครับ ก็เป็นดอกไม้ดึงดูดโชคว่างั้นนะครับ <laughs> ทำดอกไม้ดึงดูดโชค ดึงดูดเงิน ดึงดูดงานนั้นครับ ก็บอกกันว่า สำหรับ เอฟ ซี ก้าวแรกหรือผู้ติดตามนะครับก้าวแรกสู่บาร์เบอร์นะครับ นี่นะครับก็ช่วยกันทำบุญด้วยกันได้นะครับนี่ อันละเท่าไหร่ทีมงาน หกสิบเก้า บาทว่างั้นนะครับ นี่โอ้ทำทั้งวันได้บางทีก็วันได้วันละหนึ่งหนึ่งชิ้น <laughs> ก็เป็นงานฝีมือก็ทำยากเหมือนกันนะครับ แล้วก็กำไรก็ได้เก้าบาทสิบบาทนะครับกำไรส่วนหนึ่งก็เอามานี่ครับจะเอาไปจ้าง นะครับจ้างช่างทำร้านตัดผมเป็นหมู่บ้านแห่งนี้นะครับเปิดร้านตัดผมเป็นครั้งแรกนะครับ ตามที่ผมได้ รีวิวมาไว้แล้วนะครับ ก็ค่าช่างก็ขาดเหลือเยอะเลยนะครับ ก็เป็นงานฝีมืองานดอกไม้นะครับ ตั้งโต๊ะหรือท่านจะเอาเป็นดอกไม้สีอะไรกระถางเป็นสีอะไรก็สั่งทีมงานได้ว่างั้นนะครับ นี่ครับก็ ผมก้าวแรกแล้วก็ทีมงานก็ จะ ช่วยกันนะครับอ่าถ้าจะหาทางเดียวโอ้โหนะครับไม่ไหวครับค่าแรงก็ ไม่ใช่ถูกๆนะครับสมัยนี้ครับอันนี้ก็จะทำเป็นดอกกุหลาบนะครับนี่หกสิบเก้าบาทนะครับดอกไม้ดึงดูดโชคแล้วก็เงินทองว่างั้นนะครับทีมงานบอก <laughs> อันนี้นะครับก็จะก่อรอบนอกแบบนี้นะครับอุปกรณ์ได้ครบแล้วเหลือแต่ค่าแรงช่างนะครับก็เลย ฝากบอกบุญนะครับ <laughs> ฝากบอกบุญโอ้เหมือนทำเหมือนทางวัดเลยนะครับครับก็แล้วแต่ศรัทธานะครับซื้อกี่อันก็ได้ครับ